วันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสบายมากนะครับไม่มีเสี้ยนหนามการเมืองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่มีฝ่ายค้านแล้ว
ครับ จะว่าดีก็ดีจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับเพราะมีคนภายนอกพรรคมาสั่งเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเหตุยุบพรรคเหมือนกันนะครับ และพวกหนึ่งก็ต้องขอบคุณ พวกฝ่ายอนุรักษ์นะครับที่ช่วยกำจัดเสี้ยนหนาม การเมืองให้กับ พรรคเพื่อไทยโดยการยุบพรรคก้าวไกลนะครับ
อืม อื
อ๋อ
วันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสบายมากนะครับไม่มีเสี้ยน
ม
โอ้โห
หนามการเมืองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
ไม่มีฝ่ายค้านแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ก็เลยทำให้หนึ่ง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ที่มีอายุน้อยที่สุดของประเทศไทยที่เคยมีมานะครับ
ครับ
อืมใช่ค่ะ
และอาจจะอายุน้อยที่สุดในโลกด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
และก็เป็นได้เร็วมากเกินความคาดหมายของใคร เพราะว่าเกมนี้เดินไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ นายกรัฐมนตรีคนที่30พ้นตำแหน่งเมื่อวันที่14เวลาประมาณ15-16 นาฬิกา ไม่ถึง48ชั่วโมงเราได้นายกคนใหม่แล้ว
ครับ
ยังไม่ทันที่จะมีใครไปแสดงความเสียใจกับท่านนายกรัฐมนตรีคนเก่าเลยนะครับ
ยังไม่ทันจะแสดงความเสียใจนะคะ
ครับ ก็เป็นธรรมดาครับกระทงเนี่ยเมื่อเขาหมดธุระแล้วก็ต้องลอยออกไปตามกระแสคลื่นนะครับ
ไม่ใช่ลอยอังคารนะ
ครับ ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้คุณอุ๊งอิ๊งมันเป็นนายกคราวนี้เนี่ย มันก็ในสถานการณ์ที่ ผมคิดว่า จะว่าดีก็ดีจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันยังมีเรื่องที่จะต้องทำมากมายและแต่เรื่องนั้นก็มีความเสี่ยงมากมาย ตอนนี้ยังไม่ทันไรนะครับก็เห็นว่าความเสี่ยงข้อแรกเกิดขึ้นแล้วนะครับ
คือ
คือจะมีผู้ไปร้องต่อ หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบให้ทำการไต่สวนว่าการที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนี่นะครับ อยู่ๆก็วิ่งเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งตอนแรกมีข่าวว่าคุณทักษิณเป็นคนเชิญนะครับ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่านี่เป็นรัฐบาลคุณทักษิณไปแล้วนะครับ
อ่า
ทำให้บุคคลภายนอกครอบงำพรรคก็อยู่ในข่ายที่จะถูกยุบพรรคอีกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่นี่เป็นวิบากกรรมข้อที่หนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดขึ้นนะครับ และวิบากกรรมข้อที่สองเนี่ย ก็ยังมีปัญหาต่อไปมากซึ่งเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ย ท่านทางกระทรวงกลาโหมนี่ได้นัดประชุมผบ.เหล่าทัพทั้งหลาย เพื่อพิจารณาแก้ไขหลักการในการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับกลาโหม
อือฮึ
ให้รัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจสามารถย้าย ผู้ว่าย้ายนายทหารที่มีข้อสงสัยว่าจะยึดอำนาจนะครับ ให้โดยมีอำนาจสั่งย้ายสั่งปลดได้โดยไม่ต้องมีพระบรมราชโองการ ปรากฏว่าไม่มี เหล่าทัพไปประชุมเลยแม้แต่คนเดียว
เอา
เนี่ยอันนี้ก็เป็นการวอนหาเรื่องข้ออีกเรื่องนะครับเพราะเนี่ยอันที่สองอันที่สาม ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตนี่ทำต่อหรือไม่ทำต่อ
อืม
ตอนนี้คนไปลงชื่อไว้แล้วเนี่ยเกือบ30 ล้านคน
ค่ะ
ถ้ากับประชาชนไทยเนี่ย ได้หลงเชื่อได้ยอมเชื่อตัวที่รัฐบาลจะทำนะครับ
อืม
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันขับเคลื่อนอยู่ แล้วจะทำต่อหรือไม่ทำต่อเห็นว่าล่าสุดคุณทักษิณสั่งว่า
จะเหมือนจะยกเลิก
ไม่ต้องทำต่อแล้วนะครับนี่ถ้าข่าวนี้เป็นจริงก็จะเป็นเรื่องยุบพรรคเรื่องที่สองกรณีที่สองเห็นครับ
อืม อ่า
เพราะนโยบายของพรรคของรัฐบาลที่ทำมาเนี่ย จนทั้งประชาชนไปลงชื่อที่จะรับเงินคนละ10,000 บาทตั้ง30 ล้านคนแล้วเนี่ยแล้วอยู่ต้องยกเลิกไปเพราะมีคนภายนอกพรรคมาสั่งเนี่ย
อืม
อย่างนี้ก็เป็นเหตุยุบพรรคเหมือนกันนะครับและที่สำคัญคน30
ค่ะ
ล้านคนเนี่ย ที่ไปลงชื่อเข้าไปแล้วถ้าไม่ได้เงินและยกเลิกไปเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
นี่ก็เป็น ความรู้สึกของประชาชนที่จะต้องฝ่าฟันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ